สวัสดีครับผมชื่อนายคุณากรอูคำจะมา present เรื่อง pdca การ เพาะพันธุ์ ลูกหมูให้มีคุณภาพที่ดี P วัตถุประสงค์ในการวางแผนก็คือ ต้องมีอาหาร และจัดที่อยู่ ของลูกหมู D การลงมือปฏิบัติ ก็คือ อาหารที่เตรียมไว้ให้ลูกหมูจะต้องให้เวลาเช้าและเย็น และเวลาว่างๆก็จะหาพวกผักหญ้ามาให้ลูกหมู เพื่อให้โปรตีนแก่ลูกหมู C
นี่แหละเนาะ
การตรวจสอบ ความคืบหน้า ของลูกหมู ดูว่าลูกหมูมีความเจริญเติบโตหรือไม่ และ สามารถส่งออกหรือขายได้หรือยัง A การปรับปรุงแก้ไข ถ้าลูกหมูออกมาประมาณ10 กว่าตัว ตายไปประมาณ3 ตัว ก็หาวัตถุประสงค์ว่าลูกหมู ตายได้อย่างไร และ หาแนวทางการแก้ไขเพื่อเพิ่มรายได้แก่ตัวเองครับ ขอบคุณครับ